สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการนะครับไลฟ์สดนะครับผ่านการ stream หน้าจอนะครับมือถือเนี่ยนะครับในการไลฟ์ไปใน Facebook นะครับแล้วก็โชว์สไลด์นะครับ PowerPoint ต่างๆ แล้วก็เห็นหน้าเราด้วยนะครับก็สามารถไลฟ์ผ่านมือถือได้นะครับโดยใช้การโดยใช้โปรแกรมนี้นะครับก็คือ เอ แซด Screen นะครับโปรแกรมนี้สามารถโหลดได้ทั้ง Android แล้วก็นะครับ iOS เลยนะครับนะฮะโหลดเสร็จปั๊บนะครับอีกโปรแกรมที่เราจะต้องโหลดไว้ในเครื่องครับในการที่จะโชว์สไลด์ก็จะเป็น PowerPoint นะครับโอเค เมื่อโหลดสองโปรแกรมนี้แล้วปั๊บนะครับเราก็เข้าไปที่ตัวโปรแกรมเลยครับ เอ แซด Screen ก่อนนะครับโอเค พอเข้ามาหน้าตานี้ปั๊บนะครับเขาจะให้เรากดด้านล่างนะครับ นี่ตรงนี้นะฮะโอเค มันจะมีเป็นโปรแกรมนะครับ เป็นเล็กๆเนี่ยขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเมนูลัดนะครับ โอเค เพื่อนๆเห็นชัดนะครับอ่ะโฟกัสที่หน้าจอนะนะครับ หรือพอเราเข้ามาแล้วปั๊บนะครับ เราก็มาตั้งค่านะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีให้เราตั้งค่าอยู่นะครับ เราก็มาตั้งค่าความละเอียดนะครับอ่าเอาตามที่มือถือเรารับได้นะครับ ก็นะครับแนะนำให้เป็นอ่าหนึ่งพันหกร้อยคูณหนึ่งพันเจ็ดร้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดมือถือเราแรงนะครับ อินเทอร์เน็ตเราแรงเนี่ยก็ปรับไปสุดเลยนะครับ เอาตามอ่าค่ามือถือเรานะครับที่รับได้นะครับ bitrate นะครับก็คือนะครับในการไลฟ์เนี่ยมันก็จะอ่ามีการ bitrate นะครับหรือว่าการไลฟ์ออกไปในอ่าสัญญาณนะครับแบบไหนนะครับ ก็เราตั้งเป็นอัตโนมัตินะครับ ให้มันเลือกเองนะครับ เนื่องจากบางคนใช้ Wi-Fi นะครับที่บ้านบางคนใช้อินเทอร์เน็ตมือถือนะครับ ก็เลือกเป็นอัตโนมัติไปนะครับจำนวน frame rate นะครับก็ตั้งเป็นหกสิบ frame rate ต่อนะครับอันวินาทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะโอเคนะ การปรับหน้าจอตรงนี้นะครับ เราก็เลือกนะครับ การปรับหน้าจอเนี่ยเป็นในรูปแบบของอัตโนมัตินะครับนะฮะปรับหน้าจอตรงนี้นะฮะอ่าแบบอัตโนมัตินะครับโอเคนะครับ แล้วก็มาดูตัวอื่นๆด้วยนะฮะตัวอื่นๆด้านล่างนะครับ เดี๋ยวดูซิว่ามีอะไรบ้างนะครับโอเคอ่าตามนี้นะครับ เลื่อนมาด้านล่างครับอ่านะครับ นับถอยหลังนะครับ แล้วก็ตั้งไปสักห้าวินะครับ อันนี้ผมตั้งไว้แล้วนะครับโอเคนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วครับนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยปั๊บนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไลฟ์กันดูนะครับโอเคอ่านะครับ โปรแกรมลัดมันอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมจะเป็นสีส้มๆนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็เข้ามาที่โปรแกรมลัดเลยครับโอเคนะฮะทีนี้นะครับ เวลาเราจะไลฟ์นะครับ เราจะเอาหน้าตัวเองขึ้นมาโชว์ใช่ไหมครับ เราไปกดตรงนี้นะครับอ่านะครับ ตรงนี้นะนะครับ ที่รูปเครื่องมือนะครับ มันจะให้เราเปิดตัวกล้องหน้ามานะครับ เราก็เลือกได้นะครับ ในการจะเปิดกล้องหน้านะครับ กดมาปั๊บอ่าจะเป็นอย่างนี้นะฮะ เห็นไหมมันก็จะเห็นหน้าผมไปด้วยนะฮะโอเคอ่านะครับ จะทำให้เล็กหรือใหญ่ก็ปรับเอาได้นะครับ ทีนี้นะครับอ่าถ้าเราต้องการจะมีแปรงนะครับ ในการวาดหน้าจอก็กดตัวนี้ฮะนะมันจะมีแปรงด้วยนะครับ ในการเขียนหน้าจอเห็นไหมอ่านะครับ ประมาณนี้นะฮะโอเค อันนี้ผมจะไม่เอานะครับผมก็ปิดไปนะครับ หรือถ้าเกิดใครจะใช้ก็เอาขึ้นมาไว้ข้างๆก็ได้ครับเผื่อมีอยากจะเขียนหน้าจออะไรประมาณนี้นะฮะเสร็จแล้วนะครับ เวลาเราจะไลฟ์นะครับไปใน Facebook นะครับ ก็อ่ากดไลค์ตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ากดเข้าไปไลค์นะฮะตรงนี้นะคำว่าไลค์นะฮะ กดไปปั๊บมันจะเลือกช่องทางครับว่าเราจะไลฟ์ไปช่องทางไหน Facebook นะครับหรือว่า YouTube นะครับโอเคเรากดไปใน Facebook นะครับ อ่านะครับตรงนี้ด้านบนเนี่ย มันก็จะให้เรานะครับตั้งหัวข้อในการไลฟ์อันนี้ผมตั้งว่าทดสอบไลฟ์นะครับ อ่าทีนี้ในการไลฟ์นะครับเราก็จะเลือกได้ครับว่าเราเราจะไลฟ์ไปช่องทางไหนนะครับอ่าอันนี้อันบนเนี่ยก็คือสาธารณะครับ my way นะครับอ่าสาธารณะนะครับอ่า on me นะครับอันก็คือเนี่ยนะครับตั้งแบบส่วนตัวนะครับเราเห็นคนเดียวอันนี้ในกรณีที่เราทดสอบนะครับโอเคนะอันนี้ผมอ่ากำลังทดสอบอยู่เนาะผมก็ตั้งเป็นนะครับ on me แล้วกันนะครับเนาะโอเคทีนี้นะครับในอื่นๆเราก็สามารถไลฟ์ไปผ่าน ผ่านเพจ Facebook ที่เรามีได้เช่นกันนะครับโอเคนะฮะตามนี้นะครับทีนี้มานะครับผมเลือกไว้แล้วนะครับอ่าผมเลือกเป็น on me ก็คือไลฟ์แบบอ่า private ก็คือเห็นเฉพาะตัวเองนะครับแต่เวลาเราไลฟ์จริงๆเนี่ยเราต้องกดไปอันบนนะครับเพื่อนๆนะครับก็คืออันบนนะเขียนว่า my way นะครับไลฟ์เป็นสาธารณะไปเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะกดไลฟ์นะครับก็คือมาด้านล่างนะครับนี่ streaming นะครับ streaming ตรงนี้นะฮะ โอเคอ่ะกดถ่ายทอดไปเลยครับ ปั้ง อ่านะครับไลฟ์ไปเรียบร้อยแล้วครับทีนี้เพื่อนๆก็จะเห็นไลฟ์สดเราแบบที่เราเห็นนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะ นะครับผมจะ refresh หน้าจอในคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อนๆดูนะ โอเคนะครับดูนะมาแล้วนะครับอ่าตอนนี้ใน Facebook ไลฟ์แล้วนะฮะเห็นไหมฮะ ไลฟ์แล้วนะนี่เห็นไหมครับกำลังไลฟ์อยู่นะเดี๋ยวผมจะอ่านะครับเปิดในส่วนของหน้าจอนะครับ หน้าจอที่เป็น PowerPoint นะครับผมก็ไปที่โปรแกรม PowerPoint นะครับอ่าทุกคนดูนะฮะแล้วก็เปิดไปที่ PowerPoint ครับ โอเคนะฮะแต่เราจะต้องมี PowerPoint ไว้ในเครื่องก่อนนะครับเมื่อเราโหลดโปรแกรมแล้วเราก็ไปเอา PowerPoint เนี่ยนะครับดาวน์โหลดเก็บไว้นะครับไฟล์ที่เราจะ present นะครับไว้ในโปรแกรม PowerPoint นะครับโอเคนะครับอ่ะเรากดผมมีไฟล์อยู่แล้วนะครับก็เปิดไปนะครับของใครเป็นภาษาไทยก็ภาษาไทยนะครับของใครเป็นภาษาไทยใหญ่พม่านะครับหรือภาษาอ่าอื่นๆก็ หาสไลด์ที่เป็นภาษาของเรานะครับไปไลฟ์สดนะครับเนาะโอเคนะฮะผมก็จะโชว์สไลด์นี้นะครับทีนี้มาดูกันนะครับในในหน้าจอนะครับที่มาแสดงอยู่มันเป็นยังไงนะครับอ่าเห็นไหมฮะ จะแสดงเหมือนกับที่ผมเปิดเลยนะทีนี้ผมจะกลับหน้าจอเป็นแนวนอนนะครับให้เขาเห็น ฟืบ อ่านะครับเห็นไหมนี่คือแนวนอนนะครับพอหมุนหน้าจอถ้าเกิดเราตั้งเป็นอัตโนมัติมันก็จะหมุนเป็นอัตโนมัตินะครับ แล้วก็สามารถขยับได้นะครับ โอเคขยับหน้าจอในการที่เราเนี่ยนะครับอันนี้ได้นะฮะ อ่านี่ฮะโอเค ฟืบ ได้นะนะครับทีนี้นะครับเวลาเราไลฟ์สดนะครับไปดูหน้าจอในในในคอมพิวเตอร์นะครับว่าเป็นยังไงนะครับตอนนี้นะที่กำลังถ่ายทอดสดนะตอนนี้อยู่นะ เห็นไหมครับอ่ามันก็หมุนเหมือนกับที่เรากำลังทำอยู่ในมือถือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาไลฟ์แบบนี้ครับเราจะควรจะต้องมีมือถืออีกสักหนึ่งเครื่องเอาไว้ดูคอมเมนต์นะครับหรือคอมเมนต์มันจะขึ้นข้างๆนะครับถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องเดียวเราก็ดูผ่านมือถือได้นะครับคอมเมนต์จะขึ้นอยู่นี้ นะครับเวลามีคนคอมเมนต์อ่ะเดี๋ยวผมจะลองคอมเมนต์ให้ดูนะ ครับ อ่าลองคอมเมนต์นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์คอมเมนต์นะครับในผ่านคอมนะ สวัสดีนะครับ นะฮะ โอเค อ่า นะครับ ไปดูซิ มายัง คอมเมนต์มาหรือยังครับ โอเคนะ คอมเมนต์มันจะขึ้นตรงนี้นะครับทุกคน อ่า นะครับ เห็นไหมนะครับ มี มีคนคอมเมนต์มาว่าสวัสดีชื่อคุณ อ่า คุณภูกิจสวัสดีมา เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ เวลาไลฟ์สดเราก็เปิดนะครับ แล้วก็คุยไป เปิดสไลด์ไปนะครับ หรือถ้าเกิดเราต้องการจะให้นะครับ หน้าจอเราเนี่ย มันใหญ่เลยนะครับ หรือว่ามันแบบเต็มจอเป็น เป็นการใช้ อ่า PowerPoint แบบเต็มนะครับ เรามากดตรงนี้นะครับ มุมนี้นะ ที่รูปตรงนี้นะฮะ รูปนี้นะ โอเค ปั้ง มันก็จะเปิด PowerPoint มาเป็นแบบนี้นะครับ อ่า เป็นแบบนี้นะ แล้วก็ขยับ อ่า ตัวหน้าเราเองนะครับ แล้วเราก็คุยไปนะครับ แล้วเราก็กดนะครับ จิ้มมันก็จะไปอย่างนี้ นะครับ อ่า เราต้องเลื่อนอย่างนี้นะครับ มันก็จะไปนะ ในคอมนะครับ มันก็ อ่า คนที่ดูไลฟ์เราเขาก็จะเห็นแบบที่เราเห็นนะครับ แล้วก็คุยไปเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทแซฟแปดแปดนะครับ อ่า คุยไปนะครับ ในเปิดใจแล้วก็คุยไปนะครับ พอเราคุยจบปั๊บนะครับ อ่า นี่คือไปทางซ้ายนะครับ ถ้าเกิดเราย้อน ย้อนกลับแล้วก็กดฝั่งนี้ครับ มันจะกลับย้อนกลับมา ในหน้า หน้าที่เราเคยไลฟ์มา โอเคนะ พอเราจบไลฟ์นะครับ เราก็กดตรงนี้ครับ ปิด PowerPoint ไปก่อน หรือถ้าเกิดเรานะครับ จะหยุดการไลฟ์เลย เราก็กดตรงนี้ครับ ในรูปเราเนี่ยนะครับ ที่มันขึ้นอยู่นี่นะฮะ รูปนี้นะ กดไปครับ อ่า นะครับ แล้วเราก็กดอะไรครับ กดหยุดด้านด้านบนนะครับ หยุดตรงนี้นะ นะครับ หยุดตรงสีแดงๆนะ กดไปครับ โอเค หยุด stream แล้วครับ ก็คือจบแล้ว ทีนี้เราก็ เราก็ปิดเครื่อง อ่า ปิดหน้าจอออกไปได้ครับ นี่ ในคอมก็ นะครับ มันก็จะ delay กว่านิดนึงนะครับ อ่านะ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม นี่คือการไลฟ์ไปใน Facebook นะครับ โอเคนะครับ ลองไปใช้กันดูนะครับ ส่วนการไลฟ์ผ่าน Line นะครับ เดี๋ยวจะดูในอีกวิดีโอหนึ่งนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ